สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจแปน จ๊ะเอ๋ อยู่หั่นบ่
สวัสดีค่ะ
เอาน้องบ่
สวัสดีค่ะ
กำลังส่งนางเอกน้อยไปโรงเรียน กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว ไปเอาขวดน้ำเด้อ จักหน่อยเด้อ ล้างไว้หั่นเด้อ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว เอาน้องให้ป้าเปิ้ล เปิ้ลกำลังเข้าครัวเฮ็ดเมนูตอนเช้า ป้าเปิ้ลกำลังซ้อมผักกูด ซ้อมผักกูดคั่ว เอาผัดผักกูด เจแปนน้อยอยู่หั่น จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ กิ๊ก จ๊ะเอ๋ กิ๊ก จ๊ะ เฮ้ย ขาใหญ่ยังบ่ตื่นเลย ขาใหญ่ ฝนตก อากาศดี <coughs> บรรยากาศฝนรินๆ ฝนรินใส่ต้นไม้ เขียวเบิดเลยต้นไม้ ขาใหญ่นอนแซบขนาดเลย แปนแปน กิ๊ก จ๊ะ <laughs> กิ๊ก จ๊ะเอ๋ กิ๊ก จ๊ะ
แม่
ป้าเปิ้ลกำลังเข้าครัวทางหั้น
แล้วนึกว่าอันนี้
เฮ็ดเมนูอ่อมเนื้อ
น้อง แล้วนึกว่าอันนี้เกาะกางเกงน้อง แต่ว่าน้องจับไว้
เจแปนแพมเพิร์สเต็มตึ้งแล้วนะ แพมเพิร์สเต็มตึ้งแล้วเจแปนน่ะ ปะ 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 จ๊ะเอ๋ อยู่พี้ก็ได้กินผักกูดพร้อม ยอดใหญ่ๆ อวบๆ เลย ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ แกงใส่กระดูกหมู แกงใส่ปลาแห้ง อันนี้เฮาสิผัดผักกูด เมนูตอนเช้า สวัสดีครับ ตื่นแล้วบ่ ขาใหญ่ตื่นแล้วบ่ เอาเงยหน้ามานี่สิ ที ที ตัวอะไรนี่ ที ตัวอะไรนี่นะ เอลที น้องก็อยากเล่นนำ น้องก็อยากเล่นนำอ้าย พู้นน่ะ พู้นน่ะ จ้องอ้วกไป เอา ตก เอา ขาใหญ่พู้นน่ะ กักขนมย่างเฮิดอยู่พู้น เกิบก็บ่ใส่ ไปใส่เกิบแล้ว เอลทีครับ ที ตัวอะไรนี่นะ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้นะ จอบยังอะนะ สวัสดีครับยัง ครับผมยัง ขี้แอะเด้อ ເຮັດຫຍັງບາດນີ້? ຈອບອີ່ຫຍັງຢູ່ຫັ້ນບາດນີ້?
ອາຈາເອ ອາຈາເອ ຢ່າເຈັບແປນໜ້ອຍ. ຍ່າງຫຼິ້ນໂຄກໜອງນາ ພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງບັນยากาศยามมื้อแลง ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องนำกัน ฟังเสียงเขียด ฟังเสียงเขียดสะก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิถีชีวิต ตอนนี้เริ่มอันลงไฮ่ลงนาแล้ว ผู้ใดก็อยู่บ้านน้องปิ้น เดี๋ยวน้องปิ้นสิพาไปชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา เดี๋ยวเอาบรรยากาศอยู่นามาฝากพี่น้อง เดี๋ยวสิเมือกับขาใหญ่สองคน เมือเล่นกับแม่เฒ่า เมือเล่นเมือยามแม่เฒ่า จ๊ะเอ๋ จ๊ะ <laughs> ยิ้มเก่งๆ หมาน้อยเจแปน ป้าเปิ้ลมาอยู่นำพอดี ให้ป้าเปิ้ลดูแลน้องTL เบิ่งTLไปโฮงหำโฮงเฮียน น้องปิ้นจะสิเมือบ้าน เมือประเทศลาวจัก 3-4 มื้อ 3-4 มื้อก็มาแล้วกะสิ้นเดือน บ่สิ้นเดือนก็น่าจะต้นเดือนหน้าพี่น้อง ก็สิได้ลงดำนาแล้ว เดี๋ยวเมือเอาบรรยากาศให้พี่น้องชม เอามาปันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศดี นาแม่เฒ่า บรรยากาศดี อยู่ติดภูเขา ตอนนี้เฮาอยู่เกาะกลางน้ำพี่น้อง พู้นนะ น้ำเต็มเลย ขาใหญ่ไปกับลุงแจ็ค พอดีป้าเปิ้ลเฮ็ดแนวกินให้ลุงแจ็ค ก็เลยได้ เอา คือเป็นจั่งซั้น หือ เอา คือหังอยู่บาดนี้ หือ ไปไส ไปไส ไปทางใด อยากไปทางใด หญ้าก็เริ่มยาวอีกแล้ว สวนเฮา หญ้าเริ่มยาว ปะ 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 บรรยากาศโคกหนองนาของเฮา ตอนนี้หญ้าเริ่มยาวอีกแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลง พาเจแปนน้อยย่างชมโคกหนองนา โอ้ จ๊ะเอ๋ อยู่นี่ล่ะวะ <laughs> เจแปนเป็นหวัดอารมณ์บ่ดีปานใด เจแปน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ บรรยากาศก็สีครึ้มๆ เมื่อคืนนี้มีฝน มีฝนตกพร้อม ต้นจาน โอ้ ปะ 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 ห่างอยู่นี่ล่ะ ปะ สิไปในเมือบ่ น้ำในคลองตอนนี้เต็มแล้ว เต็มคลองหมดแล้ว พอดีน้องปิ้นซื้ออันเชื้อเห็ดเฟืองมาใส่นะ จักมันสิขึ้นบ่ ถ้าเบิ่ง หาแต่ใส่มื้อวานนี่ อันปีก่อนนะพี่น้อง มันมีขี้มันนี่ มันมีขี้มันอยู่อันหญ้านี่แหละ ป่าหญ้านี่ แล้วก็เอาเฟืองมาทิ่มใส่นะ ขึ้นหลายแท้ เห็ดเฟือง ปะ เจแปนน้อยอยากเมือแล้ว ปะ จ๊ะเอ๋ อยากเมือบ่ หังอยู่อยากเมือ เลี้ยงลูกแล้วก็มาเลี้ยงหลานมานี่ เจแปนมาแล้ว เจแปนมาแล้ว เอาทีไปใส่วะ ที่นี่ปะบ่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> มาแล้ว ได้ยัง โอ้ ทำความเคารพพู้นน่ะ โอ้ กางเกงลายเสือลายพรางบ่ เพิ่นสิก็สิว่ากางเกงเป็นทหาร อีหยังบัดนี้ อีหยังบัดนี้ ฮะ อีหยัง ป้า เฮ็ดอะไร ทำความเคารพนะ ทำความเคารพไหม เฮ้ ทำความเคารพก่อน เฮ็ดอะไรได้ปืนมาน่ะ ฮะ เอาแกะซิมใส่เห็นอย่างนั้นนะ ลุงแจ็คซื้อปืนให้บ่ บ่ ทำความเคารพให้ป้ากับลุงเบิ่งดู โอ้ คือได้ปืนแต่ว่าใครไง ดู เออ พู้นน่ะ บ่ให้หูยังไง ไปยามใดซื้อแต่ปืน อย่ายิงใส่น้องนะ ยิงพุ่น ยิงพุ่นถึกตาแมบแตกเลย อย่ายิงใส่คนเด้อ ตายงงๆ เด้อ ยิงใส่คนเด้อ ยิงมาดู มันยิงใส่นกดู ปัง โอ้ ไปเอาอันนี้ นู่นน่ะ ขี้ดื้อน่ะ ไปยิงพุ่นเร็ว ที เอาไปยิงใส่พัดลมพุ่นปะ มาเอาแม่ลูกมันนะ ลูกกระสุนนะ เอามันมีแว่นตา ผมได้ใส่แว่นก่อน คือครบสุดแท้ปะนี่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ มันน่ะใส่แว่นบ่ บ่เห็นหุงบ่ เลยเอาขึ้นบ่ อ่ะ ยิงไหม ยิงไหม พู้นน่ะ เอ้า ยิงไหมเบิ่งกันน่ะ ว้า เท่แท้เนาะ
แม่จะแจง
โอ้ จังเกงลายเสือ ลายทหารไป พู้นน่ะ เอาไปยิงให้ลุงแจ็คเบิ่งดูหั่นน่ะ ใส่แว่นตายิงเด้อ อันนี้ก็ซาวหน้าซาวหลัง อันนี้ก็ซาวหน้าซาวหลัง เอา เอา จักเบิ่งบ่ ไปยิงให้ลุงแจ็คเบิ่งดูหั่นน่ะ ใส่แว่นตาพร้อมเด้อ ไปยัง เอามาเล่นพี้แล้ว ยุงแล้ว ทำความเคารพ จับปืนยิง โอ้ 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 อย่ามายิงทางนี้เด้ ยิงลุงแจ็คพุ้น พุ้นน่ะ ดักก็ออก พอดัก ปิดไว้ ปิดไว้
ปัง
ตายแอะวะ แว่นตา มันแต่บ่เห็นดอกหุง ยังอยากใส่อยู่ เอ้า ผู้นั่งส้มบ่นี่ หึ จะเป็นผู้นั่งส้มบ่ นั่งส้มขาใหญ่ขี้ดื้อบ่ เอ้า บุญน่ะ บุญน่ะ เท่บ่ เท่ อ่ะ ฝากช่องก่อน มาฝากช่องก่อน อย่าลืม
อย่าลืม
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่องแม่ปิ่น
ช่องแม่ปิ่น
น้องTL ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เออ บ๊ายบาย สวัสดีครับผมก่อน
ครับ
โอ้ ขับก้มไก่โพด ไก่กล้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ เจแปน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ